นะครับตอนนี้ก็เลยใช้วิธีการก็คือค่อยๆลบไปเรื่อยๆนั่นเอง
ยก 1 2 3 <coughs> ลอง test ไลฟ์สดดูนะครับ
ครับ จากคุณป้าพาชมนะครับบอกว่าป้าอยากจะเริ่มทำแต่ก็ยังอดทำไม่ได้
ตอนนี้ก็ทำงานอยู่นะครับ ช่างใหญ่
ตอนนี้เลยลงแต่คลิปสั้นไปสักพักค่ะโอ้เยี่ยมเลยนะครับผม
เขาไปทำธุระ
ใช่ครับพี่ปิยเวช
ที่กรุงเทพนะครับ
ใช่ครับตั้งแต่มี AI มาเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่า
ผมลองไลฟ์สดลอง test ดู
ถ้าในศัพท์ในวงการเขาเรียกว่า productivity เนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะเลย
ก็ ทนดูกันนะครับผม ไลฟ์สดด้วยทำงานไปด้วยนะครับก็
นะจากเมื่อก่อนเนี่ยผมต้องมานั่งโอ้โห
ดูวิธีในการทำงานไปนะครับ
เรียกว่าอะไรอ่ะกว่าจะได้แต่ละรูปทีนะปวดหัวตึกเลย
เขาก็คลิกๆกันไปนะครับ
นะสมัยนู้นที่ผมทำ YouTube ปีแรกๆ15 ปีที่แล้ว
ตามแล้วตื่นเต้นเลยครับ
กว่าจะได้แต่ละรูปแต่ละคลิป
หาตลับเมตรไม่เจอเลย
ต้องไป search หาใน Google เสร็จแล้ว นะครับมันก็จะมีลิงก์มาหลอกเราบอกว่าให้คลิกนี่ดิสิไปโหลดรูปนี้ได้คลิกไปเสร็จปุ๊บมันก็ไม่เจออีกคลิกไปเสร็จปุ๊บก็ไม่เจอคลิกไปประมาณสักเกือบ10 รอบ นะคือมันหลอกให้เราคลิกไงเพราะว่าถ้าคลิกแล้วเนี่ยเขาจะได้เงินไง นะครับผมเรียกได้ว่ากว่าจะได้แต่ละรูปแต่ละคลิปนี่เครียดเลย นะครับผมแถมบางครั้งเนี่ยไม่ได้รูปด้วยนะได้ไวรัสได้โทรจันโทรอังคารแถมอีก
65.1
นะครับแต่เดี๋ยวนี้กดทีเดียวพิมพ์ใน ChatGPT โอ้รูปมาแล้ว นะครับนั่งหายใจอยู่4 ที 1 2 3 4 มาแล้วโอ้โหทำให้ productivity เนี่ยงานเราได้เยอะมากขึ้นเลยนะแล้วก็ผลงานเราก็ดีขึ้นด้วยเพราะว่าได้รูปที่ตรงใจนั่นเองเพราะฉะนั้นพี่น้องก็ต้องพยายาม
ฟัง คุณเสกสรรปั้น YouTube ไปด้วยนะครับ
หัดใช้มันด้วยนะครับอย่างนี้นะ
น่าจะไม่มีลิขสิทธิ์นะครับผม
พี่เจสซี่ใช่ครับเปลี่ยนเป็น1 ทุ่มนะเพราะว่าช่วงนี้คนไลฟ์น้อยสัญญาณมันดีอยู่นะ
ใช่ไหมครับคุณเสกสรรปั้น YouTube
วันนี้
พูดไปแล้วก็ลืม
ผมเปิดตั้งค่า
มึน
เปิดโฆษณาได้แล้วโอ
65.1
้ นะครับก็รอรายได้ขึ้นสักพักก็เดี๋ยวเขาก็จะบอกนะใน
65.1
AdSense บอกว่าให้เรากรอกภาษีนะครับผมรอสักพักนะครับ นะครับผมจากพี่ปิยเวชบอกว่าผมพา AI มาเป็นทีมเดียวกันเลยครับตอนนี้เยี่ยมเลยนะครับผมและจากพี่สิทธิ์ซิงเกิลด้วยนะครับผม
แม่งไลฟ์สดเก่งว่ะ
อาจารย์ครับการปักตะกร้าสินค้าต้องมีคนติดตาม10,000 คนใช่ไหม ก็ถ้าเป็นผมเหรอ
65.1
คือถ้าในมุมของผมนะครับเราไม่ต้องไปนั่งรอให้มันผ่านกฎอะไรเลย
ตัดก่อนครับ
นะเราก็แค่ไปสมัคร Shopee ที่เป็น Affiliate อยู่ในหน้า นะครับผมเคยลองสมัครนะ สมัครเดี๋ยวนี้มันง่ายมากสมัครปุ๊บมันอนุมัติปั๊บ อนุมัติเสร็จปุ๊บเราก็เอาไปหาสินค้าที่เราต้องการเช่นสินค้าที่เราเคยใช้มาอย่างเช่นผมกินถั่ว แล้วก็เอาลิงก์ถั่วเนี่ยไปวางไว้ที่คำอธิบายใต้วิดีโอก็เสร็จแล้วไม่ต้องผ่านกฎไม่ต้องอะไรเลยเราก็วางลิงก์ได้แล้วนะครับถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ดีเท่าลิงก์ที่มันอยู่ในคลิป อันนั้นคือมันต้องผ่านกฎนะครับผมแล้วก็ที่เขาบอกมาว่าต้องมีคนติดตามหมื่นคนก็ใช่แต่ตอนนี้ลดลงแล้วนะเหลือประมาณสัก 6,000 คนก็ได้แล้วเพราะว่ามีคนเคยกระซิบมาบอกนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเสียเวลาเราไปสมัคร Shopee แล้วก็วางได้ทันทีเลยนะครับ นะจะดีกว่าเยอะเลยนะ ผู้ติดตามครบเหลือแต่10 ล้านโอ้ใกล้แล้วนะครับผมเราจะเป็นต้องไลฟ์สดหรือเปล่าคะ ก็เป็นผมนะ การไลฟ์สดของผมเนี่ยนะครับ ส่วนตัวผมนะคือมันช่วยในเรื่องของการสร้างตัวตน นะเพราะว่าการที่เราเนี่ยมีการพูดคุยเจรจาต้าหวยกับคนดูแล้วเนี่ย
สวัสดีครับในช่วงวันทำงานนะครับผม ลองไลฟ์สดดูครับ <laughs> ทำงานไปด้วยไลฟ์สดไปด้วย
จะทำให้เรากับคนดูเนี่ยมันเกิดความสนิทสนม กลมเกลียวกันมากยิ่งขึ้น นะหลายคนจะบอกว่าเอ๊ะแล้วมันได้อะไรเหรอ
ลองเทสดูครับ
มันเป็นสิ่งที่มีค่ามากๆนะครับพี่น้องซึ่งมันเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นด้วยก็คืออะไรครับ คือเรื่องของความเชื่อใจ นะผมเนี่ยไม่ได้ยิงโฆษณาการโปรโมทสินค้าหรือบริการผมเลยนะ
ตอนนี้ก็กำลังทำมุ้งเพื่อที่จะไปปิดบ้านลูกค้านะครับ
ตั้งแต่ช่วงก่อนโควิดอีกโอ้โหกี่ปีแล้วเนี่ยน่าจะ 5-6 ปีแล้วผมไม่ได้ลงโฆษณาเลย แต่ทำไมผมยังสามารถที่จะ มี อะไรนะมีรายได้เข้ามาได้จากการขายของ เพราะว่าผมเนี่ยเห็นไหมทั้งไลฟ์สดทั้งทำคลิป
ครับไม่รู้ว่าภาพเสียงชัดเจนหรือเปล่า
คือถ้าเรามีการ สร้างปฏิสัมพันธ์กับคนดู มีการมอบสิ่งดีๆกับคนดูคนดูก็จะเกิดความเชื่อใจเป็นแฟนคลับเราและคนดูกลุ่มนี้นั่นแหละเขาก็จะช่วยโปรโมทสินค้าหรือบริการของเราเอง
ฟังไปด้วยเก่งไปด้วย
นะครับนี่แหละคือประโยชน์ที่หลายคนอาจจะมองไม่เห็น นะครับซึ่งมันมีประโยชน์มากๆเลยนะ และช่องเราก็โตไวด้วยเพราะว่า แฟนคลับของเราก็จะช่วยโปรโมทช่องของเราให้นั่นเองนี่แหละคือประโยชน์ที่ผมเนี่ย คิดว่าไลฟ์สดมีประโยชน์ในมุมนี้มากที่สุดไม่ใช่เอาไว้เก็บชั่วโมงนะครับผม ยังสร้างรายได้ไม่ได้ค่ะชั่วโมงยังไม่ได้ก็พยายามทำคลิปให้มันมีประโยชน์แล้วก็ทำคลิปยาวมากขึ้นนะ ขอบคุณพี่จุ๋มจิ๋มด้วยนะครับผมอ๋อมีอะไรดีใจได้ฟังสดๆก็อย่าลืมพี่น้องมีคำถามอะไร สอบถามที่คอมเมนต์ได้เลยนะเพราะว่าผมไล่อ่านทุกคอมเมนต์นะครับผมนะแต่ว่าอาจจะช้าหน่อยเร็วหน่อยพี่น้องก็ใจเย็นๆนะเพราะว่าผมไล่อ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็พยายามให้รายละเอียดข้อมูลที่มันตรงใจ กับพี่น้องมากที่สุดนะครับอาจจะใช้เวลานิดนึงฟังของเพื่อนไปก่อนได้นะ3 วันแล้วคนดูลดลงผิดปกติโอ้เป็นเรื่องปกตินะครับผมทุกอย่างขึ้นอยู่กับ
ทักทายครับผม
เนื้อหาในคลิปของเรา นะอัตตาหิอัตโนนาโถไม่ใช่กัมมุนาวัตตีโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม นะเราทำกรรมก็คือทำคอนเทนต์ดีคลิปเราก็วิ่ง แต่ว่าถ้าเราทำคอนเทนต์ที่ไม่น่าสนใจคลิปเราก็ไม่วิ่งมันขึ้นอยู่กับตัวเรานะครับ จากช่อง BT Story นะครับผมหลังจากเราโหลดคลิปลง YouTube เสร็จเรากดเข้าไปดูครั้งแรกครั้งเดียวก็ได้นะครับผม นะผมเลิกงานไปก็ถ่ายเขาซ้อมเรือแข่ง โอ้ นับถือมากเลยนะครับผมจากช่องพี่คมเคยพายเรือนะ เปิดร้านขายข้าวไข่เจียวขายกาแฟโบราณทำขนมโบราณสูตร จีนไต้หวันทำทองม้วน โอ้โห ตอนนี้ก็ไปเรียนเต้นเซ็กซี่เอาไงดีจะเสกก็เอาที่พี่สะดวกที่สุดเลย นะครับพี่สะดวกอันไหนหรือว่าพี่ถนัดอันไหนมากที่สุดพี่ก็จัดอันนั้นเลยนะถ้าเป็นผมนะถ้าเป้าหมายคือเรื่องรายได้นะแต่ถ้าพี่บอกว่าไม่สนใจรายได้เพราะว่าเรารวยอยู่แล้วนะรวยแล้วหยิ่ง นะคืออยากจะทำแบบสนุกๆอันนี้ก็คืออันไหนที่พี่มีความสุขพี่ก็ทำได้เลย นะครับ ถ่ายคลิปแมวคนดูเยอะมาก คุณยายน้อยบอกว่าทำคลิปที่แตกต่างใช้บันไดปีนไปตัดกล้วย โอ้โหยอดวิวข้ามคืน 30,000 กว่าประเคนยายชีโอ้โหรายได้ไม่ถึงเหรียญเป็นเรื่องปกตินะครับผม นะถ้าคลิปสั้นรายได้จะเยอะได้ก็ต่อเมื่อยอดวิวอย่างน้อยสัก100,000เนี่ย ถึงจะเห็นน้ำเห็นเนื้อหน่อยนะน่าจะขึ้นหลักร้อยได้ถ้ายอดวิวสัก100,000นะแต่ถ้ายอดวิวหลักหมื่นก็เอาไปหลักสิบเผลอหลักหน่วยด้วยนะครับผม นะ จากพี่คมจันเองบอกว่าติดตามคลิปอาจารย์มานานมากเลยค่ะโอ้ขอบคุณนะครับผม เคยเรียนรู้การตัดคลิปทำงานเป็นคนดูแลคนแก่ตอนนี้พยายามทำคลิปแต่ไม่มีแนวทางที่แน่นอน ก็ที่พี่บอกมาเนี่ยแหละแนวทางของพี่แล้วแหละ ก็มาเล่าให้คนดูฟังว่าเราจะมีวิธีการ ดูแลผู้สูงอายุอย่างไร ซึ่งมันตรงกับเทรนด์ในยุคนี้ด้วยพี่ก็เล่าให้ฟังเลยนะอย่างเช่นผู้สูงอายุท่านนี้เนี่ยมีน้ำหนักเยอะ นะเราจะพาเขาเนี่ยเขาปวดฉี่เราจะทำยังไง อุ้มเขาก็ไม่ไหวมันมีเครื่องมืออะไรบ้างพี่ก็เล่าประสบการณ์ให้คนดูฟังได้เลยนะครับ พี่คมจันเองนะ
เดี๋ยวนะขอล็อกไว้ก่อน
เดี๋ยวยายน้อยจะทำหนังยาวแนะนำการตัดกล้วย
ไม่ได้
ก็แนะนำตั้งชื่อตรงๆเลยนะ ตัดกล้วย ถ้าต้นกล้วยสูงจะตัดกล้วยยังไงดีนี่เห็นไหม นะถ้าต้นกล้วยสูงจะตัดกล้วยยังไงดีนะชัดๆเลย นะครับผมเพิ่งลองทำมาครึ่งเดือน บางคลิปแป๊บเดียวคนดูเป็นพันแต่บางคลิป 4-5 วันยังไม่มีคนดู นะครับผมก็ต้องโฟกัสชัดเจนนะครับผมนะ ยังไม่ชินกับการปิดเวลาของอาจารย์เลยครับผมโอ้ นะครับเดี๋ยวก็จะชินนะ ผมจะมาเวลานี้แน่นอนนะทุ่มถึง2 ทุ่มนะครับเวลาสวยแล้วแหละตอนนี้จำไว้เลยครับเลข7เหมือนเดิมแต่สมัยก่อนเป็น7เช้าต่อจากนี้เป็น7หัวค่ำนั่นเองนะ จากช่องชัยโยโปรดักชั่นสวัสดีนะครับผม คลิปอ๋อไม่เกี่ยวนะครับผมอันนี้พี่น้องอย่าเข้าใจผิดนะ เจอคอมเมนต์แม็ก333เนี่ยมันไม่ได้ทำให้ยอดวิวเราลดลงมันไม่ได้เกี่ยวอย่าไปโทษมั่ว นะครับ เกี่ยวที่สุด 99.99% ก็คือเนื้อหาในช่องของเรานะ เพราะถ้ามันเกี่ยวแล้วเนี่ยป่านนี้นะครับคลิปผมเนี่ยก็คงไม่มีคนดูหรอกเพราะว่าแม็ก333มันเข้ามาทุกวัน เห็นไหมมันไม่เกี่ยวนะครับตรงนี้ นะคลิปสั้น1วินาทีไม่ถึง20วินาทีกับ30วินาที โอ้นะครับผมว่าได้ตังค์เยอะหรือได้ตังค์น้อยเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ความยาวคลิปนะ มันอยู่ที่ว่าคนดูคลิปนานขนาดไหน นะถ้าคนดูคลิปนานมันก็มีโอกาสที่โฆษณาจะขึ้นเยอะนะครับอันนี้ก็ไม่เกี่ยวนะไม่ได้เกี่ยวกับความยาวคลิปนะครับมันเกี่ยวกับว่าเราสามารถ ดึงให้คนดูคลิปเราได้นานขนาดไหนนะครับ อาจารย์ทำโน้ตบุ๊ก LM หรือยังอ๋อตั้งแต่ทำคลิปสอนไปยังไม่ได้ทำจริงจังเลยนะครับท่านครูวัยเก่านะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปนะครูวัยเก่าคือ ถ้าให้ผมไปนั่งพูดด้วยได้แล้วเนี่ยผมอยากจะทำเลยแหละ นะเพราะว่ามันพูดกัน2คนน่ะผมว่าฟังแล้วมันแห้งๆมันไม่มันไง ก็มีผมเข้าไปแจมด้วยได้เมื่อไหร่แล้วนะโอ้โฮคุยกัน3คนเนี่ย ถ้าวันนั้นภาษาไทยทำได้เมื่อไหร่ผมเนี่ยจะทำแน่นอน นะครับเพราะว่ามันเกิดความแตกต่างชัดเจนเลยตอนนี้ผมก็เลยยังไม่ทำนะ อีกอย่างหนึ่งคือผมมัวแต่ไปปั่นจักรยานแล้วก็ไปออกกำลังกายอยู่นะครูวัยเก่า นะเวลาหมดแล้ว นะครับ อาจารย์จะเข้าไปดูรหัสผ่านแล้วแต่ไม่เจอค่ะ อ๋อเอ๊ะก็ทำตามคลิปได้เลยนะ เหมือนให้ป้อนรหัสผ่านใหม่นะครับผมหรือไม่ก็เราก็กดลืมรหัสก็ได้นะ
ครับท่านผู้ชม
พอกดลืมรหัสแล้วเนี่ยเขาก็จะถามถึงว่าเฮ้ยเรามี อะไรที่เราเคยกรอกไว้หรือเปล่าทำตามขั้นตอนเขาได้เลยนะครับผมกดลืมรหัสก่อนได้เลยนะ ผมมีปัญหาคือผมมองแชทบางคนไม่เห็นเป็นตั้งแต่เครื่องเก่าอ๋อเมื่อกี้อย่างที่ผมบอกไปนะครับผมระบบมันตั้งค่าไว้ ถ้าอยากจะมองเห็นก็ไปดูที่แอป YouTube Studio ได้เลยมันขึ้นทุกแชทเลยนะทุกคอมเมนต์เลย นะครับอย่าลืมไปตั้งฟิลเตอร์กรองด้วยนะบางทีมันกรองเฉพาะคอมเมนต์ที่เรายังไม่ได้ตอบกลับหรืออย่างไร อันนี้ลองไปดูได้นะ ครับอันนี้ผมไม่สนับสนุนนะครับผมไลฟ์สดให้เพิ่มชั่วโมงอันนี้ผมไม่แนะนำนะ ต่อให้เพิ่มชั่วโมงผ่านกฎแต่ช่องจะพังในอนาคตเพราะว่าไม่มีคนมาดูนั่นเอง นะเพราะว่าส่วนใหญ่คนที่เพิ่มชั่วโมงก็คือเปิดกล้องทิ้งไว้อย่างเดียวอันนี้ไม่ work เลยไม่แนะนำนะครับผม ขอบคุณคุณพ่อหมายจำเริญนะครับผมแล้วก็พี่ Inspiration Story ด้วยนะครับผม จากพี่บัวขาวด้วยนะแล้วก็จากพี่บ้านฉันด้วยนะ คนในบ้านส่งคลิปให้เราลงจะผิดไหมเราบอกให้เขาถ่ายแล้วส่งมาให้เราผิดไหมก็ไม่ผิดนะครับผม ถ้าจะผิดมีอยู่เรื่องเดียวก็คือ คลิปเดียวกัน ลงในช่องเราแล้วก็ลงในช่องของบ้านเราด้วยอันนี้ผิดนะครับผม นะแต่ถ้าเป็นไม่ได้ลงซ้ำกันแบบนี้ก็ไม่มีปัญหานะ ขอบคุณพี่สัมภเวสีจากพี่อีสานบ้านนอกด้วยนะครับผม นะเห็นหลายช่องตั้งกล้องไลฟ์สดไว้ให้ดูต้นไม้นี่แหละคือแบบที่ผมบอกเป๊ะเลย คือมันอาจจะทำให้เราผ่านกฎแต่อนาคตช่องพังแน่นอนเพราะว่า คนที่เข้ามาเห็นต้นไม้เมื่อไหร่ นะครับเขาจะเกิดประสบการณ์หรือความรู้สึกที่ไม่ดีกับช่องของเรา อนาคตเนี่ยถ้ามีการส่งคลิปมาให้กับผมดูเมื่อไหร่ถ้าผมเจอแบบนี้นะ ผมเรียกได้ว่าผมแทบจะบล็อกช่องนี้ทิ้งออกจากหัวผมเลยเพราะว่าผมเกิดประสบการณ์ที่ไม่ดีแล้วเห็นไหม ต่อให้พี่น้องผ่านกฎแต่ถ้าไม่มีคนดูคลิปพี่น้องในอนาคตมันก็จบเกมเหมือนกันนะโฆษณามันก็จะ ไม่ต้องโฆษณาหรอกยอดวิวก็จะน้อยเพราะว่าส่งไปแล้วมีแต่คนปัดคลิปทิ้งหมดเลยเพราะฉะนั้นอย่าทำนะคนผมนะ ขอบคุณพี่อัชวินด้วยนะครับผม ฟังจากอาจารย์พูดแล้วยังต้องเรียนรู้อีกเยอะดูได้เลยนะครับผม ช่วงนี้เหมาะสมขอบคุณจากช่องอีสานบ้านนอกด้วยนะครับผม ชื่อเหมือนชื่อไทยที่ฉันพยายามเปลี่ยนแต่นายอำเภอคนไทยไม่ยอมให้เปลี่ยนเลยโอ้โหเหรอครับผม ทำไมล่ะครับผมนายอำเภอไม่ยอมให้เปลี่ยน นายมีชื่อที่เหมือนคนที่ประเสริฐสุดของเผ่าพันธุ์มนุษย์นะเนี่ยโอ้โห นะผมกำลังงงอยู่เนี่ยน้องเขาคือใครเดี๋ยวเนี่ยน้องหรือพี่เนี่ยนะครับ ขอบคุณนะครับผมพี่คนกันเองนะอาจารย์ถ่ายคลิปตอนขี่จักรยานอาจารย์ใช้ไมค์อะไรก็ใช้ไมค์ติดปกเสื้อธรรมดา นะครับแล้วก็ต่อกับมือถือ นะครับแล้วผมก็เอาเสียงที่ได้จากมือถือไปรวมกับภาพที่ได้จาก GoPro มารวมกันทีหลัง นะสะดวกสุดแล้วแหละนะครับประหยัดด้วยใช้ไมค์ธรรมดาต่อเลยนะไมค์มีสายธรรมดานะ อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมรู้สึกว่าจะเยอะเกินไปแล้วนะขอโทษทีนะพี่น้องสักครู่นะ รู้สึกว่าเยอะเกินไป โชคดีนะเยอะไปแล้วเยอะไปแล้วครับผม จากพี่พรพรขอบคุณนะครับผมจากคุณเบนซ์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับอาจารย์โอ้ขอบคุณจากพี่สกายแคนนะ ผมฝึกการ เล่นเรื่องผ่านไลฟ์สดอ๋อรู้ได้เลยนะครับผมจากพี่เอด้วยนะครับผมพี่น้องอ้ย่าลืมนะครับ
เรียบร้อยครับ โอ 14 นาทีกว่าจะเสร็จ
ถ้าอยากจะได้รับประโยชน์สูงสุด
<laughs> บ๊ายบาย คลิปไลฟ์สด
อย่านั่งฟังอย่างเดียวมีประเด็นคำถามอะไรที่สงสัยเกี่ยวกับทุกเรื่องของ YouTube
<laughs> มุ้งลวด ทำเพื่อที่ไปติดตั้งหน้างานนะครับ
นะครับก็พิมพ์ถามในคอมเมนต์ได้แต่ต้องบอกก่อนนะผมไม่ได้หมายความว่าผมตอบได้ทุกอย่างนะ
ตอนนี้ช่างใหญ่ไม่อยู่ช่างน้อยหรือช่า
ผมก็โง่อีกหลายเรื่องอะไรที่ผมคิดว่า
งอลูมิเนียม <laughs> ลองไลฟ์สดเล่นดู
มันน่าจะใช่แบบนี้ผมก็จะเล่าให้ฟังแต่ถ้าอันไหนผมไม่ชัวร์อย่างไรผมก็จะบอกตรงๆนั่นเองนะครับพี่น้องก็พิมพ์ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ
บ๊ายบายครับ
ก็